สถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างอื่นเหนือจากพระอุโบสถวัดมัชฌิมวาส กุฏิแบบเก๋งจีน วัดมัชฌิมวาสวรวิหาร มีอีกชื่อเรียกว่า ตึกคนละไม หรือตึกแม่ละไม ลักษณะเป็นอาคารกุฏิสถาปัตยกรรมจีนที่สวยงาม ตัวอาคารมีสองชั้น ก่อด้วยอิฐถือปูน โครงสร้างหลังคาไม้ มุงด้วยกระเบื้องดินเผากาบกล้วย และประดับปูนปั้นศิลปะจีน นอกจากนี้ในช่วงราว พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรวโรรส เคยประทับที่นี่เมื่อคราวเสด็จเมืองสงขลา กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดมัชฌิมวาสวรวิหาร และกำหนดเขตที่ดินโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา ฉบับพิเศษ เล่ม เก้าสิบสอง ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด หน้า ยี่สิบสอง พื้นที่โบราณสถานประมาณ สิบ ไร่ สามงาน ห้าสิบห้า ตารางวา พระเจดีย์แบบจีนหรือถะ เป็นเจดีย์แบบศิลปะจีน หนึ่งองค์ เจ็ดชั้น ย่อมุมหกเหลี่ยม ทำด้วยหินแกรนิต เจ้าพระยาอินทร์คีรี บุญหุย ณ สงขลา ผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาคนที่สองเป็นผู้สร้าง มีอักษรทั้งภาษาไทยและจีนจารึกไว้ที่พระเจดีย์บอกถึงผู้สร้าง เวลาสร้าง ตรงกับปีที่สิบเจ็ดในรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ความในภาษาไทยและความในภาษาจีนว่าสร้างในรัชกาลพระเจ้าเกียแข็ง ปีที่สี่ ตรงกับ พ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบสอง ต่อมาชำรุดทางวัดได้ปฏิสังขรณ์เสด็จเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ หอระฆังวัดมัชฌิมวาส สร้างโดยเจ้าพระยาวิเชียรคีรีบุญสัง ณ สงขลา ระหว่างปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด ลักษณะเป็นหอระฆังก่ออิฐถือปูน เจดีย์สองรูปนี้มีองค์ประกอบทางศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมที่แตกต่าง